สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันแอนแอนค่ะ
ดิฉันน้ำน้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดการการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆนะคะ รูปแบบต่อไปที่คุณน้ำจะนำเสนอคือรูปแบบอะไรคะ
รูปแบบแบบเน้นปัญหาค่ะ
มีอะไรบ้างอะคะ
ค่ะแบบเน้นปัญหานะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น2หัวข้อนะคะ หัวข้อที่1ก็คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ปัญหาเป็นหลักนะคะ หลักการก็คือปัญหาสามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยสงสัยนะคะ แล้วก็ค้นหาคำตอบนะคะ แล้วก็เพื่อ ค้นหาแล้วเนี่ยก็เพื่อจะขจัดความสงสัยนั้นออกไปได้ค่ะ
แล้วหัวข้อต่อไปล่ะคะ
ค่ะหัวข้อต่อไปนะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงการเป็นหลักนะคะ หลักการก็คือการใช้โครงการหรือโครงงานในการสอนนะคะ ตั้งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อ ของผู้เรียนค่ะ สำหรับนิยามนะคะ นิยามก็คือการจัดเรียนการเรียนการสอนโดยใช้โครงการเป็นหลักนะคะ คือการจัดสภาพการของการเรียนการสอนให้ผู้เรียนนะคะได้ร่วมกันเลือกนะคะ ว่าจะทำโครงการอะไรที่ตนสนใจค่ะ